เรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันนะคะ ถ้า ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม ยกกำลัง x นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า นะคะ เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบ กำลัง y นะคะ แล้ว x บวก y จะเท่ากับเท่าใดนะคะ ก็จากโจทย์นะคะ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม กำลัง x นะคะ แล้วก็ทำให้ฐานเหมือนกันนะคะ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สาม กำลัง สาม เท่ากับ สาม กำลัง x นะคะ ก็จะได้ x เท่ากับ สาม นะคะ แล้วก็จากโจทย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบ กำลัง y นะคะ ซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า เนี่ยนะคะ ก็จะเท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังนับทศนิยมนะคะ จากนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ ลบสี่นะคะ เราก็จะได้ค่า y นะคะ เท่ากับ ลบสี่นะคะ ทีนี้โจทย์เขาถาม x บวก y นะคะ ดังนั้น x บวก y ก็จะเท่ากับ สาม บวกกับ ลบสี่นะคะ ซึ่งก็คือ ลบหนึ่งนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อ สอง นะคะ